เอาแล้วครับ คุณว่าไงครับสองคู่นี้ใครก็ได้ ต้องมาติดที่สนามนะครับ เอ้าเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่ป๋าเตี้ยปักเขาให้เอาโดนเอาถอยไม่ทันนะครับ ใจใจนะครับ ใจ อาทักทายคุณหวานเย็นสนามไหนครับอยู่ที่สนามสามวุฒิบางนานะครับเป็นถนนสามวุฒินะครับเยื้องกับไปรษณีย์บางนานะครับเอาละครับปักเขาให้เรียบร้อยถ้าอยากจะมาร่วมสนุกที่สนามสามวุฒิบางนาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึง
ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทักทายยามเย็นๆนะครับสนามสรรพวุฒิบางนาประจำวันอาทิตย์นะครับ มาดูตะกร้อเวทอาวุโสแลกข้ามนะครับ เต็มรอบด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งที่หันหลังนี่เป็นทีมงานของร่มเกล้านะครับเข้มร่มเกล้าจับคู่กับทางด้านของป๋ากบร่มเกล้านะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นคู่เวิร์กคู่เฉพาะกิจนะครับชาไต้หวันจับคู่กับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ เป็นการแลกเสิร์ฟแลกข้ามระหว่างป๋าเตี้ยพระรามสามกับทางด้านของป๋ากบร่มเกล้านะครับแลกข้ามฟรีตายกันนะครับตอนนี้สกอร์นะครับฝั่งทางด้านของป๋ากบขึ้นนำอยู่นะครับ เตะโหดนะครับเวทห้าสิบสิบ up นะครับป๋าเตี้ยพระรามสามกับป๋ากบนะครับโคจรมาเจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับ
ที่ไทยนะครับป๋าเตี้ย เขียวโลก
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ไลฟ์สดผ่านเพจ ชิด ขออภัยนะครับผ่านเพจตะกร้อไทยไฟเตอร์นะครับเป็นตะกร้อ
อาจจะฟังเสียงแอดมินไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ
เพจน้องใหม่นะครับ เดี๋ยวดูแต้มก่อนนะครับว่ายังไงนะฮะ
ให้ที่รามอินทราจนถึงเก้าโมงเช้าแล้วมาต่อเรื่องที่สามวุฒิบางนา
สกอร์ป๋าเตี้ยตามหลังหนึ่งต่อสี่นะครับตามหลังสามแต้มเลยทีเดียวนะครับในช่วงต้นเกมนี้ ฝั่งทางด้านของร่มเกล้านี่มาแรงเหลือเกินนะครับป๋ากบนะครับนานๆจะโคจรนะครับจะเดินสายครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะเตะอยู่แถวย่านกิ่งแก้วหรือว่าย่านร่มเกล้านะครับ ถือว่าเป็นการมาเตะครั้งแรกของป๋ากบเลยก็ว่าได้นะครับสนามบางนานะครับ ส่วนป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ก็นะครับ เคยมาเตะสนามแห่งนี้หลายครั้งแล้วนะครับ ลำหนักลำโค่นนี่พอๆกันเลยนะครับแต่ว่าประสบการณ์การผ่านเวทผ่านสนามนี่ป๋าเตี้ยพระรามสามนี่จะเป็นต่อดูดีกว่านะครับ
ใช่แล้วครับเพื่อสมาชิ ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เป็นฝั่งทางร่มเกล้าได้เสิร์ฟนะครับนำอยู่สี่ต่อหนึ่งนะครับ
สี่หนึ่งนะครับ เอาเถอะ
ป๋ากบเสิร์ฟไล่เส้นไปนะครับชาไต้หวันรับหนึ่งสองไหลเข้ามาป๋าเตี้ยหวดพลิกเน็ตลงนะครับ เออนะก็ต้องดูนะครับว่ากำลังใครจะดีกว่ากันนะครับห้าสิบอัพด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ขึ้นเต็มรอบเหมือนกันนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อสี่ ป๋าเตี้ยนะครับโยงหลังป๋ากบเปิดเข้มร่มเกล้าไหลลูกนี้ห่างนิดนึงเตะครึ่งรอบไปดีนะครับความคล่องตัวนี้ไม่เป็นรองป๋าเตี้ยนะครับ โอ้โหนะฮะก็ต้องดูที่ความนิ่งแล้วนะครับว่าป๋ากบจะนิ่งขนาดไหนนะครับ แต้มสี่ต่อหนึ่งนะครับร่มเกล้าได้เสิร์ฟ ป๋ากบนะครับโยงหลังไปป๋าเตี้ยเปิดฉาไต้หวันไหลเข้ามากระทืบ อืมนะครับนี่นะจังหวะการแก้เกมนะครับ ป๋าเตี้ยนะครับความเก๋าเกมเป็นต่อแน่นอนนะครับ
จากคู่นี้นะครับทีมกรสวนเย็นยืนคู่กับพี่ก้อยพระรามสองเจอกับทีมงานขอนแก่นเลสานะครับ
แต้มนะครับ
เจ้าโรเบิร์ตจันจา
หนึ่งต่อสี่โยงหลังมา เข้มร่มเกล้าไหลเข้าไปลูกนี้ตีเรียบร้อยเอายังไงโอ้โหเอาโดนสวนไปโอ้ นึกว่าจะ นะฮะนึกว่าจะเป็นแต้มของป๋าเตี้ยนะครับ แต่ว่าป๋ากบนี่ยังโชว์เหนียวนะครับ ไม่ยอมให้แต้มฝั่งทางป๋าเตี้ยพระรามสามเดินไปแล้วนะน่าจะไปเปลี่ยนรองเท้านะครับคู่นี้บินไม่ขึ้นหรือยังไงนะสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ
ได้ดูขาคนตัว
โอ้โหนะฮะ ป๋าเตี้ยนี่จะ
มันกลับมาได้นะครับถือว่า
พกรองเท้านะครับจะนำรองเท้ามาวันละประมาณ สามถึงสี่ คู่เลยทีเดียวนะครับ คู่ไหนเตะไม่ดีแกจะเปลี่ยนออกตลอดทั้งเกมนะครับ ดูว่าจะเปลี่ยนเป็นสองสีหรือเปล่าสำหรับ รองเท้าของป๋าเตี้ยนะครับ เอาละครับเปลี่ยนรองเท้ามาสองสีนะครับสีขาวกับสีดำนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ แต้มนะครับ สี่ต่อหนึ่งป๋ากบนะครับโยงหลังไปชาไต้หวันไหลเข้ามา กระทืบไม่ถึงเอานะฮะโอกาสของเราเก้า ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเตะโหดๆหนักๆของป๋ากบนะครับ ขยับหนีไปเป็นสี่ต่อหนึ่งเลยนะครับ
ได้ชัวร์กว่าเตะได้หนักหน่วงกว่านะครับเตะลืมดูอายุนะครับป๋ากบจากร่มเกล้า
แต้มนะครับห้าต่อหนึ่งนะครับเอาละฮะซื้อเกมยกของชาไต้หวันไหลเข้ามาป๋าเตี้ยพระรามสามไม่เหลือนะครับ มาดูว่าป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ จะขยับแต้มไล่มาไหมนะครับเพราะว่า ทางป๋ากบนี่เริ่มจะเล่นสบายใจขึ้นนะครับแต้มห่างนะครับ หนึ่งต่อห้าตัดยอดมาป๋ากบเปิดเข้มร่มเกล้าไหลเข้าไปขี่หัวเน็ตเรียบร้อยดีนะครับ อืมไม่อยากจะเชื่อว่าเวทห้าสิบอัพแลกข้ามกันจะเตะได้ดีขนาดนี้นะครับ แต้มนะครับ ห้าต่อสองนะครับ วันนี้ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ทำให้จังหวะการ control ลูกยกลูกแล้วก็รับลูกนี้ มีสายนะครับลำบากนิดนึงนะครับ แต้มนะครับห้าต่อหนึ่ง โอ้โหนะฮะเสิร์ฟตัดไปหาปาเตี้ยนะครับชาไต้หวันไหลเข้ามาสวยนะครับเข้มลงเก้าเกี่ยวได้ไหลเข้าไปป๋ากบ เตะซันแบ็ก จังหวะนี้ไม่เข้าเหลี่ยมถนัดนะครับ ถ้าได้ขึ้นเต็มรอบนี้มีลุ้นเลยทีเดียวนะครับ คู่ต่อไปเนี่ยเราจะได้ชมคู่ใหญ่ๆนะครับคู่ที่ น่าสนใจเป็นเวทต้นๆนะครับระดับเกรด เอ เลยนะครับกระติบน้อยพระรามสองจับคู่กับทางด้านของปอนสวนเบนนะครับเจอกับทีมงานบ้านมะขามขอนแก่นนะครับโรเบิร์ตนะครับแล้วก็ใครเอ่ยนะฮะเดี๋ยวผมเช็ค รายชื่อนักกีฬาก่อนเตะก่อนอื่นนะครับดูคู่นี้ไปก่อนนะครับ ชาไต้หวันไหลเข้ามาป๋าเตี้ยพระรามสามเตะพลิกเน็ตลงนะครับเป็นแต้มของฝั่งป๋าเตี้ยแล้วนะครับกว่าจะได้แต้มเนี่ยโอ้โหนะฮะใช้เวลานะครับหลายนาทีทีเดียวนะครับ ขยับมาเป็นสองต่อห้าแล้วนะครับ
สองห้านะครับ
แต้มนะครับ สองต่อห้าปาเตี้ยได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟจี้มาหาป๋ากบเปิดเข้มรอบเก้าไหลเข้าไปลูกนี้ โอ้โหตีหัวดีทีเดียวนะครับ จังหวะการแก้เกมเนี่ยป๋ากบเนี่ยจะมีลูกตีหัวเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ตีชัวร์ด้วยนะครับ แต้มนะครับห้าต่อสองร่มเกล้าได้เสิร์ฟนะครับ ป๋ากบนะเสิร์ฟจังหวะนี้ออกข้างไปเยอะนะครับ สองต่อห้าอยู่นะครับป๋ากบได้ไหม โอ้โหยังเตะได้นะครับ
ป๋ากบนี้โอ้โห
เป็นการแลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับดูที่กำลังแล้วนะครับ กลางเกมนะครับแต้มห้าต่อสอง จีไปหาป๋าเตี้ยเปิดทางด้านชาไต้หวันไหล โดนเกี่ยวป๋ากบต้องแก้นะข้ามไปก่อนเอาชาไต้หวันลูกแรกไม่ดีลูกสองไหลเข้ามาป๋าเตี้ยตีมาเข้าช่องกลางนะครับ
สองห้านะ
แต้มนะครับสองต่อห้าอยู่นะครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟตัดมาหน้าขวาตะก้อลงนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางป๋าเตี้ยพระรามสามขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สามต่อห้านะครับ เข้มร่มเกล้าในถนัดซ้ายนะครับ ปล่อยช่องโหว่เยอะเกินไปนะครับเปิดหน้าขวากว้างนะครับทำให้เป็นจุด นะครับในการเสิร์ฟของป๋าเตี้ยเลยนะครับ ขยับไล่บี้มาแล้วนะครับ
สามห้านะครับ
สามต่อห้าป๋าเตี้ยได้เสิร์ฟนะครับ มานะครับเข้มร่มเกล้าไหลเข้าไปประกบ
เอาผมไปเอา
อานะเกี่ยวซ้ายได้ไหลขวาเข้ามาลูกนี้หลุนโอกาสสำดาบสองเตะพลิกเน็ตลงนะครับ แต้มห้าต่อสามอยู่นะครับ ลูกนี้ตรงตัวนะครับชาไต้หวันไหลเข้ามาลูกนี้ป๋าเตี้ยโอ้เตะไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งร่มเกล้าขยับหนีออกไปนะครับ เป็นหกต่อสามนะครับ ห่างหนึ่งช่วงตัวแล้วนะครับ ครึ่งทางของเกมนะครับป๋าเตี้ยขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ แต้มนะครับหกต่อสามร่มเกล้าได้เสิร์ฟป๋ากบ
นะครับป๋ากบเจอป้า
เสิร์ฟทัดหัวเน็ตมานะครับชาไต้หวันยังอยู่นะครับไหลเข้าไป
เขียวไปเอา
โดนเกี่ยว ยังไงโอ้ยังมาได้นะฮะทุลักทุเล ป๋าเตี้ยพระรามสามเตะของไปเข้มร่มเกล้าไหลเข้ามาเอ้าหลุน ชาไต้หวันต้องนิ่งนะยกเข้าไปป๋าเตี้ยปาด โอ้โหตะกร้อลงนะครับ ตกเส้นนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สามต่อหกป๋าเตี้ย เสิร์ฟไล่เส้นไป เข้มไหลลูกนี้ โอ้เตะไม่ข้ามนะครับลูกมันต่ำนิดนึงนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของป๋าเตี้ยพระรามสามขยับไล่บี้มาเป็นสี่ต่อหก สองแต้มทันนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับไลฟ์สดผ่านเพจ ตะกร้อไทยไฟเตอร์นะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะป๋ากบเปิดเข้มไหล มีเขียวนะครับสำหรับป๋ากบนะครับ ครบเครื่องจริงๆนะครับจังหวะการเข้าทำของป๋ากบร่มเกล้านะครับ กระโดดปาดฟาดกระทืบนะครับ เวทห้าสิบอัพแลกข้ามกันนะครับ หกต่อสี่ร่มเกล้านะครับโยงหลังมาชาไต้หวันไหลเข้าไปป๋าเตี้ยพระรามสาม เตะดีนะครับ หน้าเสือของทางด้านชาไต้หวันกับป๋าเตี้ยคู่เฉพาะกิจนี่ก็ยังนะครับหน้าเสือแข็งอยู่เพราะว่าประสบการณ์นะครับ ดีกว่าฝั่งโน้นนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อหกจีไปหาเข้มอ้าวนี่นะฮะเป็นจุดบอดในการเจาะลูกเสิร์ฟจริงๆสำหรับเข้มร่มเกล้านะครับ แก้ถนัดซ้ายนะครับปล่อยขวา ห่างนะครับ โอ้โหนะข้างไม่ถนัดนะครับรับกระชอกออกข้างไปไล่บี้มาเป็นห้าต่อหกแต้มเดียวทันแล้วนะครับ แต้มนะครับห้าต่อหกป๋าเตี้ยนะครับไปหาป๋ากบเข้มร่มเกล้าไหลเข้ามาลูกนี้ใกล้เน็ตอืมยังเขี่ยได้นะครับ แต้มนะครับ หกต่อห้า นะครับ หลังจากเปลี่ยนรองเท้ามานี่ทางด้านป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ก็ ทำได้ดีขึ้นนะครับ หกต่อห้านะจี้มาหาป๋าเตี้ยนะครับชาไต้หวันหงายเลขสี่ลูกนี้ห่างนะครับเตะไปของไปเข้มร่มเกล้าเกี่ยวซ้ายขวาไหลเข้ามาป๋ากบแตะยอด ได้ไหม ป๋าเตี้ยของไปเอานะสามดับสองลูกนี้ป๋ากบโอ้ยเตะไม่ข้ามนะครับ โดนตาข่ายพลาดโอกาสเป็นแต้มของฝั่งร่มเกล้านะครับ ยังโชว์เหนียวอยู่นะครับสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ
สนุกกันใหญ่นะครับรอบๆสนามนะครับ
คู่นี้นี่ราคาเดือดจริงๆนะครับ ทีแรกนี่แอดมินนี่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับพอเห็นตะกร้อสูสีแล้วก็ กองเชียร์นี่เขาลุ้นนะครับ ราคานี่เดือดนะฮะทางด้านแอดมินก็เลยมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านได้รับชมนะครับ แต้มนะครับ ห้าต่อหกป๋าเตี้ยเสิร์ฟตัดไปหน้าขวาอีกแล้วนะเข้มร่มเกล้าเปิดหัวได้ไหลเข้ามาประกบ เตะเสียนะครับเป็นแต้มตีเสมอของป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ โอ้นะหลังจากเปลี่ยนฝั่งมานี่ ฝั่งทางร่มเกล้านี่หยุดชะงักเลยนะครับ เป็นฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับไล่มานะครับ ดูว่าจะพลิกแซงไล่ไหมนะฮะ แต้มหกต่อหกนะครับป๋าเตี้ยตัดหยอดไปป๋ากบเปิดเข้มไหลเข้ามา โอ้ยเป็นอีกหนึ่งแต้มนี้นะกำลังหมดแล้วนะสำหรับทางด้านป๋ากบนะครับเริ่มจะมีอาการให้เห็นนะครับ ความสม่ำเสมอในป๋าเตี้ยนะครับเตะบ่อยกว่านะครับป๋ากบไม่ค่อยมีโปรแกรมลงเตะนะครับแล้วก็ประสบการณ์ความเก่านะครับเป็นรองฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ในช่วงกลางเกมนี้ออกอาการให้เห็นนะครับ เอานะครับ ดูนะครับจะแซงยาวๆเลยไหมสำหรับป๋าเตี้ยกับชาไต้หวันนะครับ
เจ็ดหกนะครับ
แต้มนะครับเจ็ดต่อหก เอาละจีไปหาป๋ากบอีกแล้วนะครับ เข้มลงเก้าไหลเข้ามาป๋ากบ พาดมาดีนะครับ ตกเป็นฝ่ายตามหลังแล้วนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับร่มเกล้าได้เสิร์ฟ ตัดมาชาไต้หวันรับหนึ่งสองไหลเข้าไปป๋าเตี้ย เตะไอโอ้ย ยอดดีนะครับนี่นะความเก๋าเกมนะครับ แต้มเจ็ดต่อหกนะครับ ป๋าเตี้ยนะครับโยงหลังไปลูกนี้เสิร์ฟเอสนะครับ ไม่มีใครเอาลูกเลยนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นแปดต่อหกนะครับ
ต่อครับหนีไปเป็นแปดหกแล้วครับ จากแต้มตามมา
แต้มแปดต่อหกนะครับ ป๋าเตี้ย
ขึ้นนำแปดหกแล้ว
หยอดไป เข้มไหลเข้ามา โอ้เตะแป๊กนะครับเตะไม่ข้ามเป็นแต้มของฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามกับชาไต้หวันขยับหนีออกไปเป็นเก้าต่อหกนะครับ นี่นะฮะบทบี้ไปนะครับกำลังป๋ากบนะครับ เป็นรองฝั่งป๋าเตี้ยเลยนะครับ
ก็เดินอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
ช่วงต้นเกมเนี่ยแกเตะหนักเตะแรงเตะชัวร์ด้วยนะครับสำหรับป๋ากบนะครับ หลังๆใช้กำลังไปเยอะนะครับ เริ่มจะเตะเสียแล้วนะครับเก้าหก เสิร์ฟจังหวะนี้ออกนะครับ
หกเก้า
แต้มนะครับหกต่อเก้านะครับป๋ากบนะครับ เสิร์ฟมาชาไต้หวันไหลเข้าไปป๋าเตี้ย เขี่ยไป เกี่ยวไม่ขึ้นนะครับสำหรับเข้มร่มเกล้านะครับ แต้มนะครับเก้าต่อหกป๋าเตี้ยไล่เส้นไป เข้มร่มเกล้าไหลเข้ามาประกบ แตะหยอดนะครับ แต้มนะครับหกต่อเก้าตามหลังสามแต้มนะครับเอ้าช่องช่องกลางป๋าเตี้ยเปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้ไปโดนเข้มเกี่ยวได้ไหลเข้ามาประกบเป็นแต้มนะครับ ขยับมาเป็นเจ็ดต่อเก้าสองแต้มทันนะครับ ก็ยังมีลุ้นนะครับสำหรับป๋ากบนะครับ ต้องฮึดขึ้นมาแล้วนะครับ แต้มเจ็ดต่อเก้านะครับป๋ากบนะครับจี้มาหาป๋าเตี้ยเปิดชาไต้หวันไหลเข้าไปลูกนี้ตรงหัว ปาดออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งร่มเกล้านะครับบี้มาติดๆนะครับ แต้มเดียวทันนะครับ แต้มแปดต่อเก้านะครับป๋ากบเอาพลิกเนียนมาเสิร์ฟมาดีด้วยชาไต้หวันแล้วก็ไปป๋าเตี้ยตีเกี่ยวได้ยังไงโอ้ยจังหวะนี้ติดท่านผู้ชมนะครับ ไม่แน่นะครับแต่ก็ตอนนี้ความห่างอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แต้มเก้าต่อแปดป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับเสิร์ฟโยงหลังไป เข้มลมเก้าไหลเข้ามาป๋ากบปาดมาโดนแย่งชาไต้หวันลูกนี้ไหลเข้าไปป๋าเตี้ยพระรามสามเป็นแต้มนะครับ ขยับหนีออกไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดนแย่งเบอร์หนึ่งนะครับชาไต้หวันนี่ถนัดแย่งนะครับนี่นะฮะเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยนะครับ ใครอยากปะทะเหลี่ยมแง่งนะครับ ทักมาได้เลยนะครับชาไต้หวันพร้อมรับให้นะครับ ตอนนี้แต้มฝั่งทางชาไต้หวันกับป๋าเตี้ยเนี่ยขยับหนีไปเป็นแปดต่อสิบ สิบต่อแปดนะครับ
สิบแปดนะครับ ปักเขาให้เรียบร้อยนะครับร่างกายผมปล่อยด้วยนะครับ
แต้มสิบต่อแปดนะครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟจี้ไปหาป๋ากบเข้มลมเก้าไหลเข้ามา เตะมาดีนะครับ แต้มแปดต่อสิบนะครับป๋ากบ ตัดมานะครับ ชาไหลเข้าไป โอ้โหนะฮะจังหวะการเข้าทำป๋าเตี้ยนะครับ ฟิตจริงๆนะครับ แต้มนะครับแปดต่อสิบนะครับโยงหลังไปหาป๋ากบแล้วนะครับ วิ่งเข้ามาลูกนี้เหลือบมองนิดนึงตีหัวดีนะครับนี่นะจังหวะการแก้เกมของป๋ากบเนี่ย ถ้ายกนะครับ
อุดรชัด
เต็มรอบไม่ทันนี่แกมีลูกหัวเข้ามาช่วยนะครับ
เราเลยใช่ไหม วันนี้สนามสามพุทธคนเยอะเลยนะเจ้าที่ เจ้าไก่ก็อยู่กับ
แต้มนะครับ แปดต่อสิบนะครับ
ไม่มีเหลี่ยมนะครับ
โยงหลังมาบ้างนะครับป๋าเตี้ยเอานะฮะเปิดจังหวะนี้ได้ไหมปาดไปดีโอนะฮะปาดยอดนะครับ ไปไหนอีกแล้วนะป๋าเตี้ยนะครับน่าจะไปเปลี่ยนรองเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับอ้าวนึกว่าไปเปลี่ยนรองเท้าไปกินน้ำนะครับ ท้ายเกมนะครับสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับโค้งสุดท้ายของเกมนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นป๋าเตี้ยพระรามสามจับคู่กับ ชาไต้หวันนะครับคู่เฉพาะกิจนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับทีมงานของร่มเกล้านะครับเข้มร่มเกล้าจับคู่กับป๋ากบร่มเกล้านะครับ เป็นการแลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่างป๋ากบกับป๋าเตี้ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ขึ้นนำอยู่นะครับ สิบต่อแปดแต้มนะครับ
สิบแปดนะครับ
แต้มนะครับสิบต่อแปด จีไปหาป๋ากบเอ้าเปิดแฉลบหลังเข้มลงเก้าไหลเข้ามาป๋ากบปาดมาโดนแย่งอีกแล้วและชาไต้หวันไหลเข้าไปป๋าเตี้ยหัวเต็มข้อไม่เหลือได้แต้มนะครับขึ้นแทนไปเรียบร้อยนะครับโดนแย่งสองครั้งเลยนะครับแย่งเบอร์หนึ่งนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเป็นเดียวเกม ป๋าเตี้ยนะครับเจาะไปหาป๋ากบ เข้มลงเก้าไหลเข้ามาเตะเสียเกมนะครับเป็นฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามเอาชนะทางด้านของ ป๋ากบร่มเกล้าไปได้นะครับโดยสกอร์นะครับสิบสองต่อ
เที่ยเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สิบสาม สิบสองต่อแปดนะครับ
สิบสองต่อแปดแต้มนะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเข้าไปนะครับกดติดตามหน้าเพจไว้นะครับ เพื่อจะได้เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับแบบสดๆไปด้วยกันนะครับ ก็ตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนเข้ามารับชมใหม่คู่หน้าเป็นกระติบน้อยพระรามสองนะครับควงคู่กับ ปอนสวนเบนนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับโรเบิร์ตจันเจ้าแล้วก็น้องตุ้ยทีมงานของปากน้ำนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับตัดคู่นี้ไปก่อนเข้ามารับชมคู่หน้านะครับสวัสดีนะครับ